วันนี้มีเรียน เก้าโมงสิบครับผม เดินมา เดินมาได้สักพักแล้ว ตอนนี้คือกำลังนั่งอ่าน นั่งอ่านอยู่ เพราะว่ามีควิซให้ทำนะผม เดี๋ยวผมไปอ่านก่อน เดี๋ยวทำควิซแล้วก็ทำแลบต่อนะผม ฝนตกเพิ่งหยุดออกกำลังกายดีกว่านะครับผม
That will not only have you burning calories, but also building muscle. Hey guys, this is Ash with Ash Fitness, and if you're new here, thanks for stopping by the
ก็หลังออกกำลังกายเสร็จนะครับผม เดี๋ยวมีออกอีกก็ไปทำการบ้านก่อน การบ้านอาจารย์ให้สรุปเรื่องที่เรียนไปนะครับ เดี๋ยวขอไปตัวไปสรุปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้ออกกำลังกายอีกรอบ โอเคครับผม โอเค หลังออกกำลังกายกับ เขียนงาน เขียนงานยังไม่เสร็จแต่ได้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวทำให้เสร็จต่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้กินข้าวเหมือนเดิมเป็นกะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับกับ พวกในที่กับข้าวที่ทำเองอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า ผัดน้ำมันหอยอะ อารมณ์ประมาณนั้น แต่ใส่ต้นหอมกับ หอมหัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ไข่ดาวสองฟอง พยายามลดปริมาณอาหารอยู่ แต่ผม ก็คือมันไม่ได้ ก็คือช่วงนี้พยายามลดปริมาณอาหารนะผม เพราะว่ากินเยอะ เพราะตอนตอนนี้น้ำหนักเริ่มลงช้าแล้ว เริ่มลงยากแล้วนะครับผม อ๋อ แล้วแล้วไอ้ตรงนี้คือตายเหรอหรืออะไร ไอ้ตรงนี้คือตายหรือเพิ่งปลูก
เพราะว่าปูมันเปียก
ว้าวว้าวว้าว สติ๊กเกอร์มีแค่นี้เหรอ เออ <laughs> โนสติ๊กเกอร์มีอยู่นี้ โอเคผมสั่งของไปนะครับผม สั่งผมสั่งเป็นแก้วขวดน้ำนะกระติกขวดน้ำสองลิตรเพราะว่าอยากกินน้ำให้มันเยอะขึ้นในแต่ละวัน แล้วก็ด้วยความที่ว่าที่บ้านขวดน้ำน้อยแล้วผมเป็นคนกินน้ำเยอะนะมันเลยไม่พอผมเลยสั่งเพิ่ม โอ้นี่สองลิตรเลย เดี๋ยวที่คิว โอ้ย อ๋อมีติ๊กเกอร์นี่ไงติ๊กเกอร์ โอเค ปิดโอเคถือว่าก็ยังถือว่าหนาแน่นแต่ต้องไปลองไปใส่น้ำดูก่อนว่ามันมีจะมีแบบติ๊กติ๊กออกมาไหมนะครับ แต่ผมว่ามีแหละมันไม่น่ากันดิดกันอะไรได้ดีขนาดนั้นหรอก แต่โอเคถือว่าใหญ่นะสองลิตรดูดูดู โอ้โห งานนี้แหละถูกใจผมแน่นอน อือหือติดไม่ตรงนั่นไงล่ะ ไม่เป็นไรน่ารักน่ารักไป ติดไม่เคยตรงเลย
ตรงนี้ออกไป ทีนี้ประกาศอ้าวกูว่าโอ้ต้นเท้าของเราเนี่ย คุณผู้ชมนี่คือสองด้านพร้อมๆกัน วันนี้ตื่นมาเดินไม่ได้เจ็บตีนโอ้เดี๋ยวอนามัยป้อนคนดูนี่คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆไปอ่า อืมรสชาติเยี่ยมมีคนบอกว่าเดี๋ยวจะเลิกกินไปสรุปคำนี้กูเคี้ยวปุ๊บพูดเลย เอาพร้อมกัน
หลอดสามารถล้างได้นี่หว่า นะฮะ อ๋อเขาใส่กันชิ้นมาให้ โอ้ยขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมขวดน้ำผม <laughs> นะ ไม่เคย ไม่เคยติดติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้นิดหน่อย มีตกแต่งนิดนึงน่ารัก วันนี้ท้องฟ้าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ เมฆฝนก็อยู่นู่น นี่หกโมงเย็นนะครับเนี่ย โอ้ย น่ากลัวจังเลยวันนี้ วันนี้ตื่นมาสายไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว แต่พอดีมีของมาส่งด้วย นี่กล่องใส่อันนี้มาเพิ่มแล้ว กล่องใส่กางเกงหนึ่งกล่อง แล้วก็ใส่ ผมสั่งแยกมาอีกสองอย่างนะครับ เป็นกล่องใส่ถุงเท้ากับ กับนี่ใส่ ใส่กางเกงในนะครับผม ตอนนี้มี อะไรครับคนเก่งหึ อยากเล่น ไว้ก่อนเนาะ นะครับ ตอนนี้คือสั่งมาสองอย่างแล้ว เดี๋ยวก็จะอะไรกางเกงนอนหรือกางเกงวอร์มอะที่ใส่นอน ผมจะได้ใส่แยกสักทีนะครับผมตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ยังไม่ได้เก็บเลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นเสื้อเที่ยวกลับก็ โควิดตอนนี้ก็คือนอกจังหวัดผมก็คือล็อกดาวน์ไปไหนไม่ได้พ่อแม่มาเอากลับไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ได้เลยนะฮะ เพราะว่าไอตัวตัวเป่าผมทิ้งไว้ตรงบนกล่อง อย่าดูเลยสกปรก <laughs> รกนะครับผม โอเคเมื่อกี้เสร็จนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามันเขามีนี่มาให้ด้วยก็คือเป็นติ๊กเกอร์ของกางเกงในกับถุงเท้า ผมก็งงอยู่ว่าจะแยกกันยังไงนะฮะ ก็โอเคตอนนี้ก็คือมาบอกแล้วก็คือดีดีพอสมควรนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นถุงเท้าถ้าจำไม่ผิดไอ้ข้างล่าง อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นกางเกงในนะครับผม มีใส่ให้มีใส่แยกบอกไว้แล้ว ถ้าจะแปะผมก็ไม่รู้จะแปะตรงไหนอ่ะ ไม่อยากแปะตรงเนี้ยมันไม่อยากแปะให้มันเป็นรอยเป็นเห็น แต่ก็น่าต้องแปะแล้วเพราะไม่งั้นเราก็ไม่แยกไม่ออกอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ได้ละ ไม่ใช่บ็อกเซอร์สิอันกางเกงทรงกางเกงไอ้บ็อกเซอร์คือสองนี้ โอเคประมาณนี้ไอ้ที่เหลือคือยังใส่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งซักนะไม่รู้ใส่ไม่รู้จะนี่จะใส่ผมไหมเพราะผมมีกางเกงในเยอะมาก ถุงเท้ามีประมาณนี้ก่อนนะผมเพราะว่าถุงเท้าผมหายไปไหนไม่รู้หมดแหละ อาจจะโดนน้องน้องหมาผมกัดขาดไปยังไงไม่รู้ละ เผื่อคนสงสัยว่าผมเอาอันกองเก่าไว้ตรงไหนผมก็จะไว้ตรง นี่นะครับมันมีอยู่ช่องมันเหลือใส่ได้พอดีผมก็ใส่ไว้ตรงขวาสุดช่องนี้แหละมันยังใส่มันใส่ได้พอดีก็จะเก็บเป็นอาจจะเก็บเป็นเนี่ยครับพวกผ้าเช็ดตัวหรือว่าอ่าพวกผ้าปูที่นอนนะครับผมผ้าห่มก็ไว้ตรงนี้แหละมันจะได้ไม่ต้องเกะกะรกเยอะโอเค ในที่สุดชั้นตรงนี้ผมซื้อได้ครบแล้วเรียบร้อยดีไม่ดีตรงนี้อาจจะมีซื้อเพิ่มในอนาคตเผื่อไว้ก่อนเพราะผมเป็นคนแบบอยากอยากมีพวกถุงเท้าหรือกางเกงในหลายๆตัวนะครับสวัสดีคนเข้ามาดูนะครับไม่รู้เป็นใครแต่คิดว่าก็เดาไว้ก่อนว่าคือน่าจะเพื่อนเราเองนี่แหละ โอ้โหเริ่มโตโตซะเยอะเลยตรงนี้ ใช่ The Egg Festival เริ่มแล้วอ่ะไปไปไปเอาของไปเก็บแล้วก็ เข้าเข้าตัวเมือง อ้าวเก่งหลุดอ่ะทำไมขึ้นว่าเขามีเลนขึ้นเล่นสตาร์เดียว เออน่าจะหลุดไปแป๊บเดียวไม่เป็นไร ช่างมันช่างมันไม่มีอะไร ก่อนนอนนะครับผมขอแบบมาเปลี่ยนผ้าปูเลยดีกว่า พรุ่งนี้มีเรียนแปดโมงครึ่งครับตอนนี้จะตีสองแล้วเอาไปซักด้วยเพราะผมไม่ได้ซัก ก็ผ่านมาครบเดือนพอดีได้เปลี่ยนด้วยแล้ว โอ้โหผ้าห่ม เราพาเราปูผ้าปูกันแล้วกัน เมื่อไม่สุดปกติแหละ ประมาณนี้มันขนาดภาพมันแปลกๆไปหน่อยผมไม่รู้ว่าผมทำผิดหรือเปล่าแต่แบบมันเหมือนไม่ใช่ขนาด สามจุดห้า เซตฟุตเลยโอเคผมไปใส่อย่างอื่นก่อนเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้แล้วกันผมนอนก่อนนะผมไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้มีในเช้าบ๊ายบายครับผมฝันดีทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับแปดโมงครึ่ง คืนหลังเปลี่ยนไอ้นี่เสร็จสวยมากจิบปุ๊บปุ๊บพับปูที่นอนง่วงตอนนี้ก็เข้ามาเรียนแล้วเดี๋ยวรออาจารย์อาจารย์สักครู่เดี๋ยวว่าได้เรียนก่อนเดี๋ยวขอตัวไปเรียนก่อนนะครับผม
เท่ากันก็ได้นะครับ นะแต่ว่าโดยปกตินะครับเราก็จะใช้นะครับให้ค่าที่เท่ากัน นะครับนั่นคือ delta x กับ delta y ตัวนี้ก็จะมีค่าที่เท่ากันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเส้นต่างๆเกิดขึ้นนะครับนะอย่างในรูปนะครับก็จะมีเส้นต่างๆ
として体系化された。にせんさんじゅうねん前後より始まっ
ทุกคนพอดีผมเผลอดูเมะดูอนิเมะเรื่องนั้นนานไปหน่อยดูเพลินแล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนๆนะครับผมทำให้ ทำให้ดึกมากแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนเพราะว่า พรุ่งนี้ตอนสิบเอ็ดโมงผมมีไปฉีดวัคซีนนะครับผมที่ ที่โรงพยาบาล อ่า โรงพยาบาลของแถวๆนครปฐมนะครับเขาเพิ่งส่งมาได้ตอนตีหนึ่งแล้วผมก็เลยพยายามรีบนอนก่อนเพราะว่า ต้องรีบตื่นไปฉีดวัคซีนเดี๋ยวถ้าถ่ายได้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับเรื่องฉีดวัคซีนแต่ก็ ไม่รู้นะว่าเป็นฉีดตัวไหนแต่ก็ขอไปฉีดก่อน บ๊ายบาย เป็นไงบ้าง สวัสดีครับหลังจากกลับมาจากอ่าไปฉีดวัคซีนแล้วนะครับผมก็กลับมาก็คืออาบน้ำ ทำความสะอาดตัวแล้วก็ทำมาม่ากินแล้วก็มีพัสดุมาส่งด้วยพอดีสองกล่องก็เดี๋ยวผมขอตัวไปกินไปพักผ่อนหรือทำอะไรอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยแกะกล่องให้ดูนะครับผม
ไก่อะไรพวกนี้สิบสี่เหรียญราคาโอเคมากเลยแต่ที่สำคัญครับ local draft beer โอ้โหต้องออกมากินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเบียร์ local หมดเลย ผมสั่งเบียร์ไปตัวนึงครับเป็น ไอ พี เอ ชื่อ Going to the Sun เป็นชื่อเส้นทางที่สวยที่สุดของที่นี่นะครับ ดูครับเขา เป็น ไอ พี เอ นี่นะครับเนื้อไบซันก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเนื้อไบซันมันต่างจากเนื้ออย่างอื่นยังไม่หนาเลยนะกินปุ๊บชิ้นเดินได้เปลี่ยนเชือกก้านข้างในแล้วคิดว่าน่าจะอยู่ได้แต่เมื่อกี้เบียร์ถูกมากและทีนี้ไม่ติดแต่เช้านะครับก็รีบ วันนี้เปลี่ยนเสื้อแล้วเหตุผลที่เปลี่ยนไม่ได้มีอะไรหรอกเผื่อหลง ไป ที่แดงวิ่งไปที่ Visit Center แล้วเดี๋ยวไปคุยที่รถแดงนะฮะเห็นราคาหลักร้อยอ่ะ กาแฟอุ่นๆโอ้โห ไม่มีสัญญาณนะครับแต่ผมทำการบ้านมาก่อนเดี๋ยวผม ทางเข้านะครับสำหรับคนเดินเท้าเสียตังค์ป่าวะสิบเหรียญนะครับสำหรับคนเดินเท้าอยู่ได้ทั้งอาทิตย์ที่นี่รับบัตรด้วยนะเว้ยไม่ใช่แคชอย่างเดียวคุณป้าใจดีคนหนึ่งนะฮะ หมีที่อาศัยอยู่ในนี้นะฮะเมื่อคืนผมอ่านคู่มือถ้ากูเจอหมีกูควรจะทำยังไงเขาบอกห้ามวิ่งรอมันผ่านพูดกล้องตลอดแหละเหมือนคนเหงาว่าพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยพูดไปเรื่อยๆหมีมันจะตกมา โอเคกูจะทำอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเกิดแบบจวนตัวจริงๆนะฮะให้เก็บของงอขาก็คือว่าพยายามปกป้องท้องปกป้องคอต้องเสี่ยงกันหน่อยดิ จะถึงแล้วนะครับแอคก้ากูพูดไปไกลเมื่อกี้อ่านมันแอสการ์ด กูจะไปแล้วพอแอสการ์ Visit Center แรกเดี๋ยวเข้าไปถามข้อมูลเรื่องรถบัสนะอาจอยากจะขึ้นรถบัสไปที่ไกลๆนะฮะที่แบบ
ไปนอนกันครับคนเก่ง ไปนอนไป ฝันดีนะคนเก่ง